และตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ร้านปอข้าวต้มเป็ดเรียบร้อยแล้วโอ้โหบรรยากาศครึกครื้นมากแล้วนี่นะบางเมนูก็หมดไปแล้วเช่นกันนี่อย่างเช่นอันเนี้ยโอ้โหเนี่ยหมดไปแล้วปลาหมึก
อ๋อ หมดแล้วเหรอ
ใช่
จะบอกว่าปลาหมึกนี่คือน่ากินมากนะแบบโอ้โหแบบสอดไส้แบบแน่นแน่นจริงๆนะปลาหมึกตัวใหญ่มาก กลับมาที่เรื่องข้าวต้มเป็ดขึ้นชื่อร้านว่าข้าวต้มเป็ดยังไงข้าวต้มเป็ดก็ต้องเด็ดแน่นอน
ครับผม
ของผมนะจะมีเป็ดมีกระดูกอ่อนแล้วก็มีกุ้งนะฮะมีเลือดแล้วก็มีใส่ไข่ลวกเข้ามาพิเศษเพิ่มเติมด้วยน่ากินมาก
ครับผมของผมนะครับของผมจะมีปลาหมึกกระเพาะแล้วก็เป็ดครับผมแล้วก็มีเลือดแล้วก็ใส่ไข่ลวกเหมือนกัน
โอ้โหอะลองกินกันเลยดีกว่าขอเริ่มที่น้ำซุปเลยได้ไหม
ใช่ครับผม อย่างแรก ครับผม
หืม มันได้ความดั้งเดิมจริงๆรสชาติที่ไม่ซับซ้อนกลมกล่อมแบบชัดเจน
นึกถึงอะไรปะนึกถึงตอนเป็นเด็กอนุบาลประถมอะไรอย่างนั้นเลยข้าวต้ม
เออ ใช่
feel นั้น
ใช่มันแบบรู้สึกว่ารสชาติความอร่อยมันไม่ซับซ้อนอะ
ครับผมซึ่งข้าวต้มนะครับผมเขาทางร้านนะเขาให้กินกับเต้าเจี้ยวนะนี่ก็มีตัวนี้นะครับผมเป็นน้ำส้มแล้วก็มีพริกด้วย
อืม อร่อยแบบพอดีมากๆอะ
อือหือ
ไม่ได้เน้นว่าแบบโอ้ยเป็ดมันจะต้องใหญ่ต้องล้นต้องอะไรขนาดนั้น
อืม
แต่มูดโดยรวมอะเวลากินออกมาแล้วมันรู้สึกอบอุ่นอะดีมาก
เป็ดคือเขาตั้งใจเป็ดไม่มีกลิ่น
ใช่
แล้วก็นุ่ม
ต้อง
นุ่มกำลังพอดีอืม
กัดเข้าไปแล้วคือนุ่มๆกลืนง่ายเคี้ยวสบาย
ใช่ผมอยากกินอันนี้มากเลยอะปลาหมึกยัดไส้
เอ้า หุยหน้าตาดีมากเลยอะ
อืม
อุ้ยน่าฟินน่ะ
ความพิเศษคือ
เหมือนมีอากงมาสวมกอด อย่างอบอุ่นในวัยเด็ก
สิ่งที่ว้าวมากเลยคือ
อืม
ตัวปลาหมึกเขายัดไส้แบบพูดตรงว่าไส้ทะลักไส้แตกอ่ะ
อืม อืม
ตุกเลยนะข้างในอ่ะไม่แข็งแล้วก็แบบ
อืม ไม่ร่วนจนเกินไปมันพอดีพอดีความประทับใจของผมคือตัวหมูสับที่อยู่ข้างในอ่ะรสชาติดีมีความเค็มแล้วมีความแบบกระเทียม
อ่า อ่า
ชัด
อ่า
ๆเดี๋ยวขออนุญาตกินลองกับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวหน่อยก่อนเพราะเมื่อกี้ดมไปนิดนึงแล้วหอมมาก น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวคือหอมมากหอมเต้าเจี้ยวแล้วหอมกระเทียมมากรู้เลยว่าเป็นน้ำจิ้มที่เขาแบบตั้งใจทำอ่ะอันนี้กระเพาะหมูแล้วถ้ารักถ้าชอบเธอก็เพราะอะไร
ก็เพราะว่ารักเธอ
เฮ้ย เอากินได้แล้วไป
รับประทานได้
เมื่อกี้ที่ผมกินกระดูกหมูไปนะคือนุ่มมากกินกับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวอันนี้คือประทับใจน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวนี่คือมีความเข้มข้นแล้วก็มีความหอมกระเทียมชัดเจนอันนี้ชอบ
อืม อืม
นี่กินกุ้งสดมากนะฮะ กุ้งกรอบนอกนุ่มในเด้งมากเหมาะสมที่อยู่ในข้าวต้มนะตัวใหญ่ด้วย
อ่า
ผมรู้สึกว่าสูตรลับที่มัดใจของเขาอ่ะ
อืม
ก็คือน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวด้วยนะ
อืม
ถ้าเกิดว่ามาที่นี่คือน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวนี่คือมัดใจนะเว้ย ถึงใจจริงๆจิ้มไปเลยแบบแน่นๆไม่ต้องกลัว มันแบบมันชูรสได้ดีมากๆเป็นเต้าเจี้ยวดีๆนะชอบ
ตัวต้มจืด ปลาหมึกยัดไส้เนี่ยครับ feeling เดียวกันที่อยู่ในข้าวต้มเลย รสชาติเป็น base เดียวกันไหนเราลองไปกินจับฉ่ายกับข้าวต้มกันดีกว่าหรือจะกินเพียวๆก็ได้นะพี่นะ
เอา เออ
ดูสีแล้วเขาแบบ
อืม
โอเคครับ อื้อหือ
อืม
อย่าตัดสินคนที่หน้าตา รสชาติดีมาก ผมชอบที่เขาทำอาหารแบบมีความเก่าอ่ะนะพี่นะ
เออ
มันมีความคลาสสิกของเขาอ่ะ
มันมีความดั้งเดิมของเขานี่มันคือร้าน Time Machine ชัดๆมันเป็นร้านที่แบบมันธรรมดามาก
อืม ใช่
แต่ว่ารสชาติมันไม่ธรรมดาเลยนะ
อ่า
มันเป็นรสชาติแห่งความดั้งเดิมจริงๆอ่ะไม่รู้จะพูดยังไง
ใช่ครับผม
มันรู้สึกเหมือนเป็นวัยเด็กอีกครั้งนึงเลยอ่ะดีมากๆดีมากดีมาก
อ่า ครับผมพูดถึงรสชาติจับฉ่ายหน่อยดีกว่า
เออยังไง
จับฉ่ายรสชาติเขาแบบกลางๆไม่ได้เข้มข้นหรือไม่ได้จืดคือน้ำซุปนี่คือหวานจากตัวผักกาดล้วนๆเลยแล้วก็มีเนื้อเนี่ยมีเต้าหู้มาให้ด้วยเนี่ย
ใช่ ถูกต้อง อ่า
ใช่ใส่เต้าหู้เข้าไปแล้ว
ก็คือผักเนี่ยมีน้ำซุปซึมเข้าไปทั้งตัวผักที่เป็นจับฉ่ายแล้วก็ตัวไชเท้าก็คือน้ำซุปนี่คือดูดซึมเข้าไปได้ดีมากๆ
ครับผม ครับ ครับผม
กินเข้าไปแล้วคือแบบโอ้โหรสชาติมาเต็มหอมแบบเต็มๆเลย
หอม อ่า
ดีมาก เมนูสุดท้ายฮะต้มซุปเปอร์ตีนไก่
อืม
มาแบบเปื่อยๆผมบอกเลยว่าเปื่อยจ้ะ ผมบอกเลยว่าเปื่อยจ้ะ บอกเลยว่าเปื่อยแน่ๆโอ้โห
นึกว่า
แล้วเครื่องแบบมาเต็มๆนะขิงข่าอะไรมาหมดนะฮะ
ใช่
ไปฮะ ซุปเปอร์ตีนไก่ของจริง <laughs> เฮ้ย วัดด้วยสายตาไม่ได้นะ ต้องตักขึ้นมาแล้วซดเข้าไปเลยนะเราจะรู้ว่าความแซ่บถึงกระดูกมันมีอยู่จริง
คือต้องบอกว่า base ของซุปเปอร์เนี้ยเหมือนว่าเขาปรุงให้รสชาติมีความคล้ายต้มยำแต่เพิ่มความเปรี้ยวเข้าไปหน่อย แล้วตัวตีนไก่ใช่เลย
โอ้โห
ผมชอบความที่เขาเปรี้ยวแบบกระแทกอะตึ้งอย่างเงี้ย
อันนี้ดีมากเลยนะ
ครับ
คือแต่ละจานที่อยู่บนโต๊ะเนี่ยข้าวต้ม
อือหือ
มีเอกลักษณ์ทางหนึ่ง จับฉ่าย ต้มซุปเปอร์ตีนไก่กับปลาหมึกยัดไส้
อืม
มีความเป็นเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง
อือหือ
ต้มซุปเปอร์ตีนไก่นี่คือบอกเลยว่าถ้าสั่งจานนี้นะแล้วกินกับข้าวต้มนะคือเอาอยู่มาก
อืม
เหนื่อยๆนะเจอแบบนี้นี่คือแบบตื่นทั้งนั้นเลยความเข้มข้นความจัดจ้านที่ได้นี่คือได้จากมะนาวมีความเผ็ดแสบร้อนกินแล้วแบบว่าโอ้โหมันปี๊ดจี๊ดขึ้นเลยอ่ะ
ต้องมาลองนะถึงกับข้าวหน้าตาจะดูแบบ plain ๆทั่วไปแต่บอกเลยว่ากินเข้าไปคิดถึงความทรงจำเก่าๆที่เราเคยกินแน่นอนคงความคลาสสิกไว้
ใครอยู่แถวนี้ต้องมากินนะ
ครับผม
เอ้าตามรอยมาตามเราได้นะฮะที่ปอข้าวต้มเป็ดอยู่ในหมู่บ้านสัมมากรนะครับ
ร้านนะครับผมเปิดทุกวันตั้งแต่บ่าย 3:30จนถึง 3 ทุ่มครึ่งครับผม1เดือนเนี่ยหยุดแค่2วันต้องโทรมาเช็คนะครับกริ๊งกริ๊ง
โทรมาเช็คก่อนโทรมาเช็คก่อน
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ